ความเดิมตอนที่แล้วเจเจกับพีพีถูกโจรจับไปในโลกแห่งซอมบี้ เราไม่รู้เลยว่าแต่ละคนนั้นจะเป็นยังไงบ้าง และเจเจกับพีพีตอนนี้จะไปอยู่ที่ไหน แต่เพื่อนๆของเขาก็พยายามหาทางช่วยเหลืออยู่ให้ได้มากที่สุด จุบิ ทำไมต้องมาโดนจับอยู่ที่นี่คนเดียวด้วยอ่ะ น่ากลัวก็น่ากลัว ไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้อยู่หรือเปล่าอ่ะ แล้วทุกคนดูดิ ที่นี่คือที่ไหนก็ไม่รู้ว่ามีแต่ไก่เต็มไปหมดเลยอ่ะ เหมือนเขา กันซอมบี้มาแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับทำฐานเป็นฐานลับของพวกเขาเองอ่ะ ไอ้พวกโจรชั่วมันจับฉันไว้อยู่ตรงเนี้ย แล้วคือบอกเลยนะว่าถ้าอยู่ตรงนี้ไม่มีอดตายแน่นอนเลยอ่ะ แล้วฉันต้องนั่งอยู่ตรงนี้อยู่ตั้งนานแล้วอ่ะ ข้าวก็หิว ข้าวปลาก็ไม่ให้กิน มีแต่ไก่ร้องกระปากระปาเต็มไปหมด อยากกลับบ้านนะไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ ที่นี่มีใครอยู่ไหมนะ เอ๊ะโอ้โห นี่มันโรงงานเชือดไก่ชัดๆอ่ะ มีหน้าล่ะไอ้พวกโจรพวกนั้นมันถึงไม่ถูกซอมบี้กินแล้วยังอยู่รอดได้จนถึงทุกวันนี้อ่ะ มันมีของกิน มีอาหาร มีโรงงานเชือดไก่ กินให้ตายกลายเป็นเกาไปเลย โห แต่ถ้าอยู่ที่นี่นี่ฉันก็ไม่อดตายเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย แต่ยังไงก็อยากกลับบ้านอยู่ดีอ่ะ คิดถึงพี่ๆอ่ะ เรามาที่นี่ตั้งหลายวันแล้วอ่ะ เขาคงเป็นห่วงเราบ้างแหละ อยากกลับบ้าน มีใครอยู่ไหม ปล่อย ปล่อยออกไปเลย มีคนอยู่ในห้องนี้เปล่า ปล่อยเจ๊ออกไป <laughs> อยากกลับบ้านอ่ะโอ้ยแต่พี่ๆเขาจะเป็นยังไงกันบ้างอ่ะ แล้วพี่ๆหายไปเลยอ่ะ พี่ๆจะเป็นยังไงบ้างอ่ะ คิดถึงพี่ๆอยากเจอพี่ๆแล้วอ่ะ เจไม่อยากอยู่คนเดียว ทำไมต้องจับเราแยกออกจากกันด้วย พวกชั่ว มีใครอยู่ไหม ปล่อย มีปืนด้วยอ่ะ ปล่อยออกไปเลยนะ
เฮ้ยใครโวยวายอะไรวะ
ปล่อยอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ ทางออกอยู่ตรงไหนจะจับมาทำไม
อยากกลับบ้านนะ
หนูไม่มีประโยชน์หรอ หนูจะมีประโยชน์ได้ยังไง หนูทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยซอมบี้หนูก็กลัว
กลัวเหรอ
กลัว หนูกลัวอยากกลับบ้านนะ ปล่อยหนูออกไปเถอะนะ หนูอยากกลับบ้านอ่ะ
อยากออกไปข้างนอกไหม
อยาก
อยู่ตรงนี้ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
ใช่
เดินออกมาเนี่ย
หุยใจดีอ่ะจะพาเรากลับบ้านด้วย
เฮ้ยกลับมาเนี่ยไปไหน
ก็พี่ปล่อยหนูแล้วไม่ใช่หรอ
ไปไหน ไม่ได้ไป ก็เห็นบอกอยู่แล้วไม่มีประโยชน์ไม่ใช่เหรอก็มีอาวุธเนี่ย
ปลาสลาม
ให้เวลาเนี่ยออกไปฟาร์ม
ฮะ
เอาอาวุธในมือเนี่ยไปฆ่าซอมบี้มาแล้วไปหาของไง
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ หนูไม่อยากทำอ่ะ
มาเน่กลับมาเน่
แล้วหนูต้องไปทำคนเดียวเหรอ
ไปคนเดียว ห้ามตุกติกไปฟาร์มมาไปหาของ จะได้ไม่ต้องกลัวไงซอมบี้อ่ะ
ไม่ไป
ต้องไปจะได้มีประโยชน์ไง
ไม่ เอาอะหนูกลัวหนูไม่อยากไปหนูกลัวซอมบี้กัดหนูอะแล้วมันมีตั้งเป็นฝูงแล้วหนูไปคนเดียวแล้วหนูจะหาของมาให้ได้ยังไงอะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีประโยชน์ไม่ใช่เหรอ รู้ไปหาวิธีเอาเองแต่ต้องได้ของและอย่าแอบไปหาเพื่อนนะได้ข่าวว่ามีเพื่อนเนี่ย เข้าใจเปล่า
ไม่มีหนูไม่มีเพื่อน
เอ๊ะอย่ามาโกหกกันดิ
รู้ได้ไงว่าหนูมีเพื่อนหนูไม่มีใครเลยหนูมีแค่น้องหนูคนเดียวแล้วน้องหนูไปไหนอะ
น้องหนูไปเที่ยวเดี๋ยวน้องหนูก็กลับมา
หนูขอไปหาน้องหนูได้ไหม
อยากเจอไหมล่ะ
อยาก
ก็เนี่ยให้ไปฟาร์มมาก่อนดิกลับมาเดี๋ยวให้เจอ
พูดจริงนะ
เจ๊งออกไปฟาร์มแล้วกลับมา แต่ถ้าอยากหนีอ่ะคิดว่าหนีรอดก็ไปถ้าตุกติกแล้วรู้เมื่อไหร่ตามเจอเมื่อไหร่รู้นะชะตากรรมตัวเองจะเป็นยังไงหนูคิดหนีเมื่อไหร่อ่ะเห็นเพื่อนตายก็ทำดิเห็นเพื่อนตายปะ ฮะ
ไม่อยากค่ะไม่อยาก
อยากเห็นเพื่อนไปฟาร์มทำตามคำสั่ง จะได้มีประโยชน์เห็นบทไม่มีประโยชน์ไม่ใช่เหรอ
ครับหนูไปทำแล้ว แล้วเราจะไปฟาร์มของที่ไหนอ่ะ วันนี้ฉันต้องออกมาฟาร์มคนเดียวทุกคนถือว่าเป็นการฝึก skill แล้วกันจะได้ไม่เป็นภาระของพี่ๆเขาเจโดนกัดหรือเปล่าอ่ะเจกลัวเขาบอกว่าถ้าโดนซอมบี้กัดมาแล้วอ่ะจะทำให้เรากลายเป็นซอมบี้ด้วยนะคะทุกคนซึ่ง ที่เราอยู่ตรงนี้มันอันตรายมากเลยอ่ะ อุ้ยมีคนขับรถมาเช็คด้วย หนูตีอยู่หนูตีอยู่ ว้า หนูฆ่ามันอยู่ อุ้ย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  ร้องอะไรอ่ะอ้าอย่าเข้ามา มาดิแทงจนกว่าจะตายแทงมันจนกว่าจะตาย เอามาว้า ยิงทำไมอ่ะ โดนขู่ด้วยอ่ะตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห อยู่บนสุดเลยพวกพี่ๆเขาน่าจะอยู่ในเมืองเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ว่าพวกพี่ๆเขาอะ จะลืมเราไปแล้วหรือเปล่า เขาจะเป็นห่วงเราไหมอะเขาจะตามหาเราไหม นี่มันก็ ผ่านมานานแล้วนะ ฉันยังไม่เห็นเขาขับผ่านมาแถวนี้เลยอะ แล้วพี่ๆจะเป็นยังไงบ้างนะตอนเนี้ย ตอนกลางคืนเขาบอกว่าซอมบี้มันจะดุแล้วก็โหดมากๆเลยล่ะค่ะ คิดว่าเราจะต้องกลับบ้านก่อนแหละ
ไม่แอบทำอะไรดูมันดิ
หนูมาหาของกินครับ
เป็นไงบ้าง
ได้ของเยอะเลย
อืม มีประโยชน์ดีเนี่ย
หนูพักได้แล้วใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าฟ้ามันมืดแล้วซอมบี้มันจะอาละวาดแล้วมันจะน่ากลัวกว่าเดิมอ่ะ
ดีเลยอย่างเงี้ย อาละวาดยิ่งดีเลย น่าสนุกดีเนาะ ซอมบี้อาละวาดอ่ะ
ไม่เอาหนูขอพักได้ไหมหนูเดินหาทั้งวันแล้วอะของอะหนูเอาของมาให้แล้วแล้วหนูก็ไม่ได้ไปไหนด้วย
เจอใครบ้างไหม
ไม่เจอเลยค่ะ
แน่ใจเปล่า
แน่ค่ะหนูไม่มีรถหนูทำได้แค่ฟาร์มอยู่แถวนี้ถ้าให้หนูมีรถสักคันหนึ่งหนูอาจจะไปฟาร์มที่ไกลกว่าก็ได้
ประโยชน์แค่นี้ก็ฟาร์มแค่นี้แหละ
อยากได้อะไรบ้างอะจริงๆแล้วถ้าติดต่อกับพวกพี่ๆของหนูอะอาจจะได้ของมากกว่านี้ก็ได้นะ
แล้วบอกไม่มีเพื่อน
มีพี่ไงไม่มีเพื่อน
รู้ได้ไงว่าพี่เขาของเยอะรู้ได้ไง ไปแอบเจอมาใช่ไหม
เดาหนูเดามาหนูไม่ได้แอบเจอหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย หนูฟาร์มอยู่แถวเนี้ยมีคนของพี่ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามไปดูตลอดเลยหนูไม่ได้ไปไหนไกลเลย หนูไปนอนได้ยังอ่ะหนูง่วงแล้วว่าฟ้ามันมืดมากเลย
เฮ้ย เสียงรถใครมาวะเอาตัวเด็กไปแอบดิ เดินไปแอบ เดินไป
ครับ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 
นี่ดิมีคนมาวะ
ใครอ่ะใครมา
ใจเย็น
เหมือนรถหลายคันด้วยอ่ะ ใครอ่ะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็น เด็กแฝดสองคนผ่านแถวนี้บ้างไหม
แฝดไหนวะ
เสียงบอส
มาตามหาอะไร
เด็กแฝดอะ ตามหาคนอยู่ตอนเนี้ย
ตามหาคน เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายอะ
ใช่ เด็กผู้หญิงอะ
เด็กผู้หญิงเป็นแฝดกัน
โอ้
ใช่
แฝดหญิงหรือแฝดชายอะคนเป็นแฝดอะ
ก็แฝดหญิงไง
บอส
หญิงทั้งคู่เหรอ
พูดไม่ได้อ่ะ
ใช่เห็นไหม
เขาถือปืนคุมเลยอ่ะ
สถานที่แถวนี้มันเหมือนมีเด็กเหรอ
มันก็ถามดูก็มาหาคนอะ
หาคน ไม่เห็นอะดงเด็กที่ไหนอะ ไม่น่ามีนะเด็กแถวเนี้ย
โอเคไม่เห็นนะคือไม่เห็น โอเคขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ
แน่ใจนะ
แน่ใจทำไมอะ
หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่
ก็ไม่ได้มีอะไรก็ถามก่อน
ทำเฉย
เด็กนั้นเป็นอะไร
บอส
ยังไง
ไป
กับเองอะ
ก็ไม่มี
เด็กสองคนนั้นเป็นอะไรกับเอง
เป็นคนในกลุ่มเนี่ย
เป็นคนในกลุ่มเหรอ
โอ้มีทั้งบอสหมูพี่เอก็มาทุกคนมาหมดเลยอ่ะ
มาทำหายเหรอแต่มาตามหา
ไม่ได้ทำหายหรอกมันมีคนลักพาตัวไป
ไม่มีหรอก ไปให้แล้วไปไปไหนกันก็ไปไป
ให้เราลองหาแถวๆนี้ดูก่อนก็ได้
พี่ไม่รับ ไม่ต้อนรับแขกอะ
โอเค
โอ้อย่าไปนะ อย่าไปอย่าไปหนูอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครเห็นหนูเลยอ่ะ
พาเด็กไปข้างในดิ ควรมาตามตัวหาตัวเด็กคนเนี้ย ไปข้างในแอบตุกติกเหรอตอนฟาร์มมานี่คือตุกติกเหรอ
เปล่าเปล่าหนูไม่ได้ไปเจอใครเลย
พี่มาหาได้ไง เข้าไปเอาไปแอบ ไอ้รู้ว่าตุกติกนะ
โคตรเยอะเลยอ่ะ
เอาไปแอบข้างในมันขังไว้ไม่ต้องให้มันกินข้าวคืนเนี้ย นอนอยู่กับไก่ไปตอนให้ฟาร์มอะ ไปหาใครมาปะ
ไม่ได้หาค่ะหนูไม่ได้ไปไหนเลยหนูอยู่แค่แถวนี้
ไปบอกใครเรื่องที่นี่ไหม
ไม่ได้บอก
ว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้บอกใครเหรอ
ไม่ได้บอกค่ะหนูพูดจริงๆหนูไม่ได้บอกใคร
แล้วมันจะมาหาได้ยังไง
หนูไม่รู้เขามาหาเองหรือเปล่า
พวกมันจะมาได้ยังไง
หนูไม่รู้จริงๆหนูไม่ได้ตุกติกหนูไม่ได้ทำอะไรเลยหนูแค่ไปฟาร์มอยู่แถวนี้ไปตีซอมบี้แล้วก็หาของที่ถังขยะมันก็หมดวันแล้ว
ตุกติกเหรอ แล้วพวกมันจะมาได้ยังไง
ไม่รู้
มันทรมานดิ ให้มันปีปากพูดอะเค้นความจริงมันออกมา ต้องให้มันกินข้าวด้วย
กลับมาช่วยหนูก่อน
โอ๊ะ เดินไปข้างใน
กลับมาหาหนูก่อน ช่วยด้วย
ถามมันว่าจะพูดไม่พูด
ช่วยหนูด้วย
เฮ้ยกูว่าพวกไอเนี้ยแม่งแปลกๆว่ะ เดี๋ยวกูขอไปดูให้แน่ใจอีกทีนึงกันมึงลองแยกย้ายหาแถวนี้ก่อนก็ได้ พวกมึงเตรียมคนเลยเตรียมอาวุธให้พร้อมหาปืนให้มากที่สุดเลยกูรู้แล้วเจเจอยู่ไหนเดี๋ยวเรามากระทืบแม่งอะ